พอดี4 โมงเย็นก็ได้ เอาข้าวให้หมา ให้ไก่ตอนนี้นะ หมาก็กินอิ่มแทบทุกตัวแล้ว เหลือ2 ตัวเอง ตอนนี้ไก่กำลังกินข้าว ยกเว้นหมากินเกือบหมดแล้ว ตำรวจกัมพูเชียนะฮะ โปลิสกัมพูเชีย ได้ สร้างศาลาให้ สร้างศาลาใหม่ให้ หลังจากมันล้มลงไป เดี๋ยวก็จะได้มุงสังกะสีต่อนะฮะ ทำ2 คนกับภรรยาฮะ กัมพูชาทำกัน2 คน ยังไม่ถึงวันเลยฮะก็จะเสร็จแล้ว ตอนนี้จัดเก้าอี้นั่งนะฮะ ไว้เลย <laughs> ละออละออ ลงละออ ลงนี่ภาษากัมพูชานะฮะก็คือ ศาลาที่พักนะฮะ โรงนี่ความหมายก็คือศาลาที่พักที่เขาบอกมาเมื่อกี้นะฮะ โอเคปึกนี้นี่ โอ้ละออปึกนี้ก็คือพรุ่งนี้นะฮะจะมุงหลังคานะฮะ ปึกนี้ไงนี่ละออละออนะวันนี้ดีมากนะฮะ ละออละออเจริญ
รอ
ละออละออดีดีดีไงนี้ก็คือวันนี้ มุยตึกยัง มุยตึก อ๋อกำลังจะอาบน้ำมุยตึกอ่ะ โอเคมุยตึกกันเลย โอเครอ ก็สะอาดละออนะฮะสะอาดละออก็ความหมายก็คือนะสะอาดสะอ้านดีนะฮะ โล่งใจวิธี มันเลยฤดูฝนมาแล้วก็สบายหน่อย จะทำอะไรมันก็สะดวกสบายจะไปไหนก็คล่องตัว อันนี้ดูต้นมังคุดอ่ะ แทงยอดออกแล้วนะ ก็โล่งดีนะโล่งดี เดี๋ยวก็ต้องพัฒนาต่อนะ วันนี้ก็ได้เอากฐินนะ ยอดกฐินที่เราจิ้มน้ำพริกผัก ฟันทิ้งให้หมดฮะ เพื่อมันจะได้ไม่บังต้นไม้อื่นๆนะเช่น ต้นลำไยนะฮะดาเมียน ทุเรียนก็ตุเลนนะภาษากัมพูชานะ ทุเรียนแล้วก็ เงาะฮะ ซัมเมนะซัมเมซัมเวอะไรนะเงาะในภาษากัมพูชานะ ตอนนี้ก็ลมพัดเย็นๆนะฮะ ช่วงนี้ก็แม่บ้านกัมพูชาก็ เปิดเพลง YouTube ฟังนะ พักผ่อนกันไปฮะช่วงนี้ก็4 โมงเย็นละ เดี๋ยวก็ได้เวลามืดค่ำนะฮะ พรุ่งนี้ก็ประสานต่อนะฮะก็เอาสังกะสี ก็มาไว้ตรงนี้นะฮะเท่ากับว่า ทำใหม่อีกรอบหนึ่งฮะทำครั้งแรกมันก็ฝนฟ้าลงมา เสาปูนมันก็ล้มลงมาฮะ พื้นดินก็ชื้นแฉะ ตอนนี้ก็ได้ช่างกัมพูชามาซ่อมแซมให้แล้ว เท่ากับทำใหม่ ให้โครงดีแข็งแรงขึ้นนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มุงหลังคาต่อนะครับ